เมื่อวานผมพูดถึง เรื่องรถ จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ที่ ถูก โจรกรรมหรือลักไปจากประเทศไทย วันนี้ผมก็จะพามาดูรถมอเตอร์ไซค์นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ ในประเทศไทยส่วนมากก็คือยี่ห้อ Honda ยี่ห้อ Suzuki ยี่ห้อ Yamaha ยี่ห้อ Kawasaki ซึ่งทั้ง 4 ยี่ห้อนี้ก็คือรถ แบรนด์ญี่ปุ่น แล้วก็มี แบรนด์ยุโรป ก็เคยเป็นดูคาติ ตอนนี้ก็น่าจะมีรถ น่าจะเป็นของอังกฤษแหละครับ แต่ว่าเขาบอกว่า ประกอบหรือผลิตในประเทศอินเดียคือยี่ห้อ Royal Enfield รถจีนไม่มีนะครับในประเทศไทย รถมอเตอร์ไซค์จีนขายไม่ออก ขายไม่ได้ เคยเอาเขามาขายครั้งหนึ่งแล้วคือยี่ห้อ JRD ใช้โครงของ Yamaha ก็ ขายแป๊บเดียวก็เจ๊ง ทีนี้ที่ผมพูดเมื่อวานว่า เรื่องที่ มีการขโมยรถ ไป อย่างประเทศเพื่อนบ้านผมเคยตั้งข้อสังเกตว่า ทำไมรถยนต์ญี่ปุ่น หรือรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อญี่ปุ่นที่ ผลิตในประเทศไทยจึงไม่ได้ข้ามไปขายในประเทศเพื่อนบ้านเหล่านั้น ทั้งที่อยู่ใกล้ชิดติดกัน นี่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าว่าเราส่งรถ ที่ผลิตในประเทศไทยไปขายที่บ้านเขาแล้วเวลา มีการขโมยไปมันก็จะคงจะแยกแยะออกยากนะ อันนี้รถป้ายเหลืองๆแบบนี้คือรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือเรียกว่าวินนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ ผมจะมองดูว่า มีรถยุโรปไหมอยู่แถวเนี้ย อันนี้ Honda PCX อันนี้น่าจะเป็นรถ เดี๋ยวดูก่อน chopper คันนี้ยี่ห้ออะไรนะฮะ คาวาซากิ ยังไม่เห็นรถ ยุโรปนะฮะ นี่ดูกติ นะครับ มีอยู่หนึ่งคันดูกติ แต่ก่อนมี จิเรล่า มาขายเป็นรถอิตาลี ก็เจ๊งไป มอไซค์แบรนด์ไทยก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีมอไซค์แบรนด์ไทยจริงๆ มีแต่ของญี่ปุ่นเท่านั้น อันนี้เป็นเวสป้า อันนี้ ยี่ห้ออะไรอะ แซมพิล่าหรืออะไรเนี่ยครับ เดี๋ยวดูกัน Special ดูไม่ออกยี่ห้ออะไรเนี่ย ก็ การซื้อมอเตอร์ไซค์ คนไทยจะซื้อมอเตอร์ไซค์ได้ต่อเมื่อมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์นะครับ อันนี้ส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์ใช้สำหรับวัยรุ่นนะครับ ผู้หญิงก็จะขับที่เป็นเกียร์ออโต้ เนี่ยครับของผมเป็น Honda Nice เครื่อง 110 cc อายุก็ประมาณ เกือบ 30 ปีแล้วมั้งเนี่ย ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับ สวัสดีครับ